สำบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องบ่าวดุ่ยคือเก่าป้าลุง มื้อนี้บ่าวดุ่ยก็ได้มาที่งานผูกแขนสาวเสื้อเหลืองที่ไปกับเฮาเมื่อวานนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ผูกแล้วแหละเนาะ ยังแต่หมู่คู่บ่ทันละผูกแขนเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งสาวเสื้อเหลืองเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังตอนนี้ ตอนนี้น้องออน นี่ก็สาวเสื้อเหลืองที่ไปนำเฮาวานนี่แหละเนาะ
น่าสิมา
เพิ่นกำลังล้างถ้วยล้างจาน
งานล้างของเฮาคือล้าง
บ่ทันละกินป้าลุงเอ้ย น้องออนเพิ่นว่างานใดบ่ได้ล้างถือว่าบ่ได้เมือ เพิ่นมางานใดต้องได้ล้างงานนั้นเพิ่นว่า ป๊าด คนล้างถ้วยก็มีแต่คนงามๆ
ไปยังมาล้างถ้วยซอยจ้ะ
ก็เดี๋ยวสิจกเงินให้
ล้างถ้วยซอย
สาวเสื้อเหลืองที่ติดรถเฮาไปวานนี่ก็เป็นเอื้อยของเฮาเองป้าลุงเอ้ย เป็นเอื้อยของบ่าวดุ่ย เว้าอีกหนึ่งก็แบบว่าหมู่ในสมัยเฮียน
เฮียนพร้อมกัน
เฮียนพร้อมกัน เฮียนรุ่นเดียวกันเนาะ เฮาก็เลยเอิ้นทั้งเอื้อยแล้วก็เอิ้นทั้งหมู่ เอิ้นทั้งเอื้อยแล้วก็เอิ้นทั้งหมู่เลยฮะ
แก้ข่าวอย่างไว
แม่น ตอนนี้น้องออนเพิ่นก็ได้เข้าครัวอีกป้าลุง เพิ่นสิทำ แม่น เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นแม่ครัวบัดนี้
เสียงรถเฮ้ย
เจ้าสิเฮ็ดหยังน้องออน เพิ่นสิขั่วซี้นเนาะ แต่งพาข้าวเพิ่นว่า เพิ่มมา เพิ่มมา สมชื่อ สมว่า FC ย้องว่างามอีหลี เบิ่งในกล้องก็ยังงาม สาวเสื้อเหลืองเฮานี่ ป๊าด ผู้สาวเสื้อเหลืองสวยจัง เอ้ย เม้นมา นะครับ สีเดียวกันนะ
สีเดียวกันเหรอ
แม่น กล้องเขามันสีเดียวกันนี่
ขึ้นมาพี่ไง นี่มาในร้านเราก็ได้ สลัดสลัดมานี่ก็ได้
แล้วเราก็แต่งย่อออกไปเถอะ
ยังบ่ทันเลย
ยังบ่ทันละครบ ยังบ่ทันได้ครบ
เพื่อนกูบ่มีโควิด
<laughs>
บ่อยู่บ้านตัวเองเหรออีรถอันนี้ อีรถเลย เอาออกในอีรถ ผู้บ้านอื่นบ่ได้ มันอีปัว อีปัวมันก็ถูกเนาะ
เดี๋ยวหัวบ่
ถามเฮานี่
เออ
โอ้ ไผสิเอาผัวนะวะ
ถามมึง
เอาเมียล่ะเนาะ
หลานเฮานี่ บักขี้ดื้อเด้ คือบ่เห็นมัน
ไปโรงเรียน นี่ตอนนี้น้องออนเพิ่นก็เข้ากับสาวเสื้อเหลืองหั่นนะ สาวเสื้อเหลืองเมื่อวานนี้ มื้อนี้มาเป็นสาวเสื้อแดง
จะไปอันสิโทรหา
เอ๊ะ จดไปเลย
นี่กับหมู่เฮาสมัยเรียนเนาะ เพิ่น
บ่อยากเอาไปทางเฮือนนะ แบบว่า
ครับ เพิ่นมากินข้าวนำ
ตารางคอยเนี่ย
เฮาก็สิมาหา
ที่บอก 030
ข้าวผู้แก่เฮามามื้อนี้เนาะ
ข้าวหลายแถวนั้น
ศูนย์มายัง
483
แนวกินเพิ่นก็เป็นตาแซ่บๆ มีแต่ซี้นพุ้นนะ
9726
9726 นางออนเพิ่นยกคิ้วใส่เพิ่นว่า กินอ้างเพิ่นว่า
มาแล้วสิเว้าทั้งแม่มันเลยเด้อว่า เออ แม่นแล้ว เอามาเข้า คือว่าสู่ทางอันบรรณาการนำหาคน เอาสิไปเดียว
ต้องบันไดจ้ะ
ใช่ ใช่ มันจะเพื่อตาอ่อนเนาะ เอา
บ่
ไม่ แม่ลูกแล้วลูกมันพ่อไป
ขาดแต่ผู้เดียวนี่นะบ่
ขาดเงินแล้วมันบ่มีใครได้เงิน
ตอนนี้เสียงรบกวนกำลังมาเลย เสียงดัง เสียงดังสนั่นเลย
เอาสิแล่นรถมาทางนี้แล้วก็สู่ไปเลย ขวามือ แล่นลงน้ำมงไปทางนี้เลย
แล้วมันใกล้ว่ามื้อใดคะ
ถามบอกลุง
อ้าว
<laughs>
ไปกับลูกเขาได้เงิน
กูน่ะร้อย
สิไปทางไหน
หาถาคนเดียว
กูจะไปก่อนก็ได้สิเป็นหยัง ซ่อนรถจักรไปแล้วคันไปก่อน บ่แล้วมันก็ง่าย
มันหนาวบ่เอาเลย
มันน้อยคน บ่แล้วใครทำมืออยากไปก่อนเขาว่าเฒ่าแก่ทั้งหน้าพ่อไป สิเป็นหยังไปก็มีหมู่ว่ามันสิน้อย หมู่ก็30-40
ย่าเขาเอาไปขาย
โอ้ย ขายซ้ำนี้สิย่านเขาขาย
ย่าเถอะแล้ว
<laughs> ยังคือยังสิขวามไปพุ่นอยู่บ่ อ๋อ
โอ้มอนนี่ยูทูบเบอร์บ่นี่
ยังบ่ได้ว่ายูทูบเบอร์
บ่แล้วไปถ่ายให้ลุงเด้อบ่ลุงอันสิจัดกีฬาให้เด้อ
เด็ก ยังเป็นเด็กสมัคร
บ่แล้วพอได้อัน โปรโมเตอร์มาซอยนั่นนะนี่ จัดกีฬาแบบว่าสองเมืองเลยนะ
เมืองใดกับเมืองใด
ฮะ
เมืองใดกับเมืองใด
เมืองสะพอนกับเมืองสะพทอง
อ๋อ
เอาเจ้าเมืองมาเปิดงานเลย กันเจ้าเมืองมาบ่ได้ก็เอาห้องเจ้าเมืองมาเปิด
กินได้ไหม
ไอ้หมอนี่บ่กินข้าวว่ะ
มาบัดนะ
อิ่มมาแต่เฮือน เออ
บ่เว้าลูกแล้วก็สิเว้าพ่อกับแม่มานำ ผัวนอนนาก็นอนนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ผัวพนอนอยู่นาเมียพนอนอยู่บ้าน ไอ้ยาแล้วในแรมบ่ดีก็ดี
นี่ก็คือ งาน
บอกกันเด้คันเมียบ่มักกันนี่
อยู่เฮือนสาวเสื้อเหลืองเนาะ
ปรับปรุงหั่นแหละ เนาะ
ว่าสิมาผูกแขนเพิ่น
คนเฮา
เพิ่นสิลงไปกทม.เลย เพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แต่เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไป ด้วยวิธีใดเนาะเพิ่นสิข้ามไปทางใดก็บ่รู้คือกัน เพราะเราก็บ่ได้ ถามเพิ่นเนาะว่าสิไปทางใด คือสิบ่ได้ไปทางด่านดอก
เอาเดี๋ยวดู ไป ไปแล้ว
โอ้ย
บอกเราน่ะตอนใดก็ได้บอกเราน่ะ
เอามือผากเมีย
มาจาก นี่แรง มามือแรง
คือเราถามว่าผูกตอนใด ตอนใดก็ได้เอ้า เราถามออนว่า มีเวียกอยู่เรือนนั่นเพิ่นว่าซั่นเราก็ถามว่าเพิ่นสิไปแล้ว
บอกมาแล้วสิถาม
ว่าสิไปนำหมู่ก่อนแล้วบ่ได้ไปมานี่ก่อนหือคือสิมาแต่เช้าแท้เราคิดว่า มันบอกเฮาว่าตอนใดก็ได้ เฮาคิดว่า เออ ตอนเที่ยงก็ได้ว่าจัก เฮาคิดว่าแนวนี้
คันสิบอกยามมื้อเช้ามันยากเวียก
อ้าว ก็บอกตรงๆ เลยเนาะ
เอาตอนว่างซะ ตอนว่างตอนใดก็ได้
มัน เออ ยากแล้วก็บอกแล้วเนาะ อันนี้ว่าตอนใดก็ได้ เฮาละงงเลย จักสิมายามใด
มายามใดก็ผูกยามนั้น มา
<laughs> มาแล้ว ของบอกก็ต้องมาแล้วเนาะ <laughs> เออ
เหียแต่คืนเนี่ย
นี่ท่าน่ะ ท่า เอาละบ่ พี่โน่บ่ พี่โน่ได้แล้วพี่โน่
อิ่มก็กินสิเตื้อยๆ นี่
เตื้อยนี่ว่าเตื้อยพ่อคือบ่อยาก
โอ้ย แต่เบิ่งทรง แต่เบิ่ง เบิ่ง
ไก่
แนวกินน่ะแซ่บโพด แนวกินน่ะ
อิ่มก็บ่ให้อิ่ม
อิ่มก็บ่ให้อิ่ม ให้กินก่อน ตอนนี้ก็แบบว่าถามหมู่ถามคู่เนาะ ผูกแขนเลยเนาะ เฒ่าแก่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ผูกแขนแล้วเรียบร้อย ก็สิได้ยินแต่เสียงเฒ่าแก่แน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าโคตร เว้าดังแหน่จักหน่อย
เคย แต่ว่าทำนะบ่นี่ทำบุญในทานได้จังมา
ช่ำนี่มันก็ยังยากเลย
บ่บุญเวียกของมันในทานเนาะ
มาวันนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะปะลุง
กิ๊กก็ว่าบ่จักถึงดันลีโทรศัพท์นะ
พ้อกันคลิปหน้า
เอาละ